สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางหนึ่งรุ่นจากค่าย First Lure นะครับตัวนี้มีชื่อว่า First Lure วี หนึ่ง นะครับก่อนอื่นน้าหนวดพาไปชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับแพ็กเกจรุ่นนี้เป็นแพ็กเกจประจำตัวของ วี หนึ่ง เลยนะครับด้านบนก็จะมีชื่อรุ่นว่า วี หนึ่ง นะครับแล้วก็มีคอนเซปต์ในการออกแบบน่าจะมาจากหุ่นยนต์หรือว่า Transformer อะไรประมาณนั้นนะครับรายละเอียดสินค้ามีบอกชัดเจนนะครับอยู่ที่ด้านขอบของแพ็กเกจนะครับแล้วก็รายละเอียดการติดต่อก็เช่นกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะช้อปปิ้งก็ติดต่อได้นะครับด้านล่างก็มีโลโก้ของทางค่ายด้วยนะครับแพ็กเกจตัวนี้สื่อสารกับทางผู้บริโภคได้เข้าใจแน่นอนสัมผัสแรกกับ First Lure วี หนึ่ง นะครับมองว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆของทางค่ายนะครับหลังจากที่ได้รีวิวมาหลากหลายรุ่นของค่าย First Lure นะครับสเปคของ วี หนึ่ง นะครับขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หก กรัม ประกอบกับชุดเบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับเนื้อยางเนี่ยออกแนวนุ่มกลางนะครับนุ่มกลางๆออกแนวว่ามีเอกลักษณ์เป็นของทางค่ายด้วยในลักษณะของความนุ่มของเนื้อยางเนี่ยนะครับและทดสอบทางกายภาพในเรื่องของการกันสวะองค์ประกอบสำคัญเนี่ยก็ทำมาได้ดีนะครับการใช้งานจริงก็ว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ว่าทดสอบทางกายภาพซ่อนคมเบ็ดซ่อนเกสรเบ็ดได้เป็นอย่างดีด้านหน้ามีจุดกันปากฉีกมาพร้อมเลยครับนี่คือองค์ประกอบและสัมผัสแรกครับผมเช็คสเปคเกี่ยวกับน้ำหนักของ วี หนึ่ง กันหน่อยนะครับสเปคว่าไว้ที่ หก กรัมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าชั่งจริงได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับได้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเก้า กรัมนะครับถือว่าอยู่ในสเปคนะครับทดสอบการลอยน้ำของ วี หนึ่ง กันหน่อยนะครับด้วยขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนัก หก กรัมแต่ว่า body เนี่ยมองว่าค่อนข้างเล็กนะครับอาจจะจมนะครับแต่ว่าจมแบบไหนลองไปดูกันก่อนนะครับน้าหนวดเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอ้าวไปพร้อมกันนะครับมันจมนะครับแต่จมช้านะแล้วก็จมแบบ balance ด้วยนั่นเองนะครับชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบกันหน่อยนะครับมาดูที่ตัว body ของ First Lure วี หนึ่ง กันก่อนเลยนะครับไปดูกันครับว่าน้ำหนัก body เปล่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด กรัมนะครับอันนี้คือ body อย่างเดียวนะครับต่อไปมาดูน้ำหนักของชุดห้องเครื่องกันบ้างเจ้า วี หนึ่ง เนี่ยมีชุดห้องเครื่องที่มีใบ spin คู่แบบนี้นะครับก็ไปดูกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่นะครับ สี่จุดสองสาม กรัมนั่นเองนี่คือการชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบของ First Lure วี หนึ่ง ครับต่อไปวิเคราะห์ตัว body กันหน่อยนะครับด้วยความมีเอกลักษณ์ของทางค่ายนะครับ วี หนึ่ง ก็เช่นกันนะครับในเรื่องของสีสันและบางจุดที่ใครได้ชมรีวิวเนี่ยก็จะมองเห็นนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับตัวนี้ออกแบบมาคล้ายๆกับ Transformer นะครับเหมือนกบเรียกว่ากบอะไรเรียกกบ Transformer อะไรประมาณนั้นนะครับด้านล่างมีสลักว่า เอฟ แอล หรือว่า First Lure นั่นเองเนื้อยางเนี่ยเป็นเอกลักษณ์แบบแนวนุ่มกลางนะครับมาเช็คขนาดกันนิดนึงนะครับความยาวที่ว่าไว้เนี่ยโดยประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับนั้นหนวดเซตไว้ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็ขยับนิดหน่อยนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ สามจุดสี่ ถึง สามจุดห้า เซนติเมตรนี่แหละนะครับนี่คือความยาวต่อไปเป็นความกว้างนะครับด้านข้างพื้นที่ใช้งานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ส องจุดหนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสูงนะครับพื้นที่ประกอบเบ็ดพื้นที่ใช้งานของตัว body นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่คือกว้างยาวสูงของ First Lure วี หนึ่ง นะครับตัว body ครับมาต่อกันที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับเช็คภายนอกของชุดห้องเครื่องเนี่ยงานประกอบถือว่าเรียบร้อยดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับด้านหน้านะครับเลือกใช้ลูกหมุนเบอร์สี่นะครับคล้องที่ก้านเบ็ดเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์หนึ่งจากค่าย บี เค เค นะครับและที่ก้านเบ็ดก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักก็คือตะกั่วแผ่นนะครับและหุ้มด้วยท่อหดอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่าตะกั่วแผ่นตัวนี้มีการวางดีไซน์ให้ตัวตะกั่วเนี่ยมาอยู่ด้านหน้านะครับของตัวก้านเบ็ดด้วยนั่นเองนะครับชุดห้องเครื่องนะครับชุดท้ายเนี่ยก็จะมีการใช้ลวดสแตนเลสนะครับพันที่ก้านเบ็ดนะครับแล้วก็มาคล้องกับลูกหมุนด้านท้ายเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับเล็กกว่าด้านหน้านะแล้วก็ต่อด้วย split ring แล้วก็ใบ spin คู่มีใบเคาะแล้วก็ใบตีน้ำสร้างฟองนะครับใบเคาะเนี่ยนะครับจะดัดนะครับแล้วก็ใบตีน้ำสร้างฟองเป็นใบทรงมังกรนะครับเป็นโล่มังกรถือว่ามีมาตรฐานครับชุดเบ็ดชุดนี้และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของ First Lure วี หนึ่ง นะครับทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หก กรัมประกอบกับชุดเบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับนี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับจากค่าย First Lure นั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูนปูน